สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่อยๆพูด ค่อยๆฟัง พอดแคสต์สำหรับคนที่อยากฟังอะไรดีๆ เพื่อให้หัวใจได้พักบ้าง วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง สิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ บางทีชีวิต ไม่ได้ต้องการเรื่องใหญ่แค่ความคิดเล็กๆ เพียงนิดเดียวก็เปลี่ยนทั้งวัน หรือแม้แต่ทั้งชีวิตได้เลยครับ ตอนที่ 1 คำพูดหนึ่งคำเปลี่ยนวันทั้งวัน คุณเคยเจอไหมครับ แค่มีคนพูดว่าเก่งมากเลยวันนี้ วันนั้น มันดูดีทั้งวันเลยนะคำพูดดีๆ มันเหมือนลมเย็นบางที เราไม่ได้ต้องการคำตอบแค่ต้องการ เสียงที่เข้าใจ และคุณ ก็ให้สิ่งนั้นกับคนอื่นได้เหมือนกัน ตอนที่ 2 แค่ลุกขึ้นมาแต่งตัวก็ถือว่าชนะแล้ว วันที่เรารู้สึกแย่ ถ้าแค่ลุกขึ้นมาล้างหน้าแต่งตัวแปรงฟัน นั่นแปลว่าเรายังไม่ยอมแพ้ อย่าดูถูกความพยายามเล็กๆ เหล่านี้นะครับ เพราะมันคือ หลักฐานว่าเรายังเดินอยู่ ตอนที่ 3 หยุด1วิก่อนจะโมโห ลองหยุดใจตัวเองแค่1วินาทีก่อนถามตัวเองว่า สิ่งที่กำลังจะพูดออกไป มันจะทำให้ดีขึ้นหรือแค่สะใจ เพราะบางคำพูดไปแล้วก็เอากลับคืนมาไม่ได้ ตอนที่ 4 อย่าเปรียบตัวเองกับใครนานเกินไป คนอื่นอาจดูสวยกว่าฉลาดกว่าสำเร็จกว่าแต่คุณไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง การเปรียบเทียบตัวเอง เหมือนการใส่รองเท้าคนอื่น มันอาจจะดูดีแต่ใส่แล้วกัดเท้าก็ได้นะเดินในทางของคุณเอง ช้าแค่ไหนก็ไม่เป็นไรครับ ตอนที่ 5 ค่อยๆไปก็ถึงเหมือนกัน หลายคนกลัวว่า ตัวเองช้าเกินไป แต่จริงๆ แล้ว คนที่เดินช้าอาจจะถึงก่อน เพราะคนที่วิ่งเร็วบางทีก็หกล้มแรงอย่ากลัวการเดินช้า กลัวอย่างเดียว อย่าหยุดเดิน ตอนที่ 6 ไม่ต้องเก่ง แต่ต้องกล้าเริ่ม ความสำเร็จไม่ได้มาจากคนที่เก่งที่สุด แต่มาจากคนที่เริ่มลงมือ แม้ยังไม่เก่งอย่ารอให้พร้อม 100% เพราะบางที เราจะไม่เริ่มอะไรเลยลงมือเถอะครับ เรียนรู้ระหว่างทางก็ได้ ข้อสรุป บางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราไม่ใช่เงินไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ใครทั้งนั้นแต่มันคือ สิ่งเล็กๆ เช่นคำพูดดีๆความคิดใหม่ๆ หรือแม้แต่ การเลือกที่จะใจดีกับตัวเองในวันที่ทุกอย่างดูยากไปหมด สุดท้ายนี้ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม หรือแชร์ให้ใครสักคนที่คุณรักเผื่อเขา จะได้พักใจเหมือนกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ค่อยๆ พูด ค่อยๆ ฟัง วันนี้ ขอให้คุณใจเย็นกับตัวเองนะครับ